ขอบคุณทุกคนนะครับที่ส่งของมาให้นะ เอาเพลงอะไรเพลงอะไรโอ้ขอเข้ามาหลายผมอ่านมาท่าน รอถ้าเบิงเด้อแต่หนังอันนี้ดีจริงๆครับนุกบอกเลยว่า เป็นหนังที่บทดีมาก นุกกับออฟก็ได้อ่านบทดูแล้ว แล้วพวกเราตั้งใจมากนะครับ ไปอ่านมาท่าน เธอเลือกถูกแล้วเธออยู่กับเขาเธอเลือกถูกแล้ว ไม่ต้องสนใจคนอยู่ทางนี้ เขาพร้อมกว่าฉันเขาจะดูแลเธอได้อย่างดี ฉันมันไม่มีอะไรไปเทียบกับเขาได้เลย ฉันรู้ตัวอยู่นานแล้ว ฉันนั้นมันแค่พวกปลายแถวดอกฟ้า สมควรจะอยู่บนฟ้า ฉันจะไม่เอื้อมือคว้ายื้อเธอ ลงมา เกิดเป็นคนอย่างฉัน นับว่าโชคดีนักหนา ที่มองขึ้นไปบนฟ้า ดอกฟ้า ยังปลายสายตาเอ้ายังปลายสายตามา มอง เอาประมาณนี้เนาะเพราะนุกยังไม่เคยร้องเพลงนี้เพิ่งร้องขอบคุณมากครับ หูท่านหูท่านหูท่าน ถ้าลืมตาทุกคนจะเชื่ออยู่ แต่มันลืมตาไม่ได้มันก็แสบตา ง่วงก็นอนนะครับมาส่งพี่น้องเข้านอนก่อนนะครับ วันนี้เดินทางทั้งวันเลยนะครับ เดี๋ยวหาเพลง จัดก่อนจัดเพลงก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ ขอบคุณของทุกอย่างเลยนะครับพี่ๆที่ส่งมานะ ร้องเพลงเก่าๆเนาะเก่าๆเพลงเก่าๆที่หนุ่มไม่เคยลองอ่ะ นี่เอามาลอง เอาของพี่แช่มแช่มลำอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยว ปั๊บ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  เอาคุณรถตุ๊กตุ๊กครับ อ๋อ คนนี้ผมขอป่ะล่ะ พี่ก็รู้ รถขี่ได้วะ สูงจัง แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวลิงก์ทั้งหลาย พี่ก็รู้ว่าผมไม่รวยไม่มีเท่าพี่มี คนอย่างผมหน้าตาไม่ดีสู้พี่ไม่ไหว คือในผมดันทุรังสู้มันก็แพ้มีแต่ตายกับตาย สู้ยังไงกระดูกมันคนละเบอร์ พี่ก็มีคนที่พี่ควงมากมายตั้งหลายคน คงไม่มองไม่สนอะไรกับคนอย่างเธอ ใครก็รู้ว่า พี่น้ำใจดีมีน้ำโอ้ขอบคุณรถนะครับผม มีน้ำใจมากมายเสมอ ผมก็เลยมาขอพี่ดูสักที คนนี้ผมขอเธอไว้เพียงสักคน เพราะเธอและผมคบกันมานานหลายปี คนนี้ผมขอ ผมรักของผมเหลือเกินและคนนี้ บอกกันตรงๆอย่างนี้พี่คงเห็นใจ มาจบอีกแล้วเพลงนี้ ค่อยอ่านบ่ทันนะพี่น้อง ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ช่วง3 ทุ่มนี้ทุกคน น่าจะเป็นช่วงที่ทุกคนเล่นโทรศัพท์นะ โอ้ ผิด ขอมาแล้วจัดให้ครับ ห่างกันมาแต่โดนแล้วบ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไป ตั้งแต่ทางมีแต่ขี้ไงแล้วจังใดคือมาเป็นลายต่างสิบสี่ห่างสาวสี่ห่างสิจับมือกันย่าง หัวใจสวอยน้องบ่หัวซาบาสิว่าเฮาไปกันบ่ได้ ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกันใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ใส่ว่าสิมีแค่ เอา น้ำตาพังลงยาวยาวยอดผู้สาวเปลี่ยนใจให้จนเซบ่คิดบ่ฝันว่าฮักสิหังสิเพสะเลเตรดอกนี้ไรกลิ่นหอม เฮ็ดจังใดหัวใจบ่พร้อมคือต้องยอมรับความเป็นจริงอีหลี ให้สาเด้อให้ตายมือนี้ให้คนที่ลืมสัญญา ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกันใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ใส่ว่าสิมีแค่ เฮา ที่ขอมาเราจัดให้นะครับผม ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกัน ที่เห็นว่าทอประกายดังดวงดาวที่แท้มันคือความลวงจากกองไฟ แผ่นฟ้าในเมืองแห่งฝันยิ่งย้ำให้ฉันเหงาจับใจ โอ้โอ้ อยากพบดวงดาวจริงๆที่เต็มฟ้า เหนื่อยล้ากับความเป็นจริงที่โหดร้ายไขว่คว้าจนเกินกว่าฝันแต่ฉันก็ยังไม่ได้อะไร โอ้โอ้คิดถึงไออุ่น คิดถึงกลิ่นดิน ตรงที่ฉันนั้นพลาดมาไกล คิดถึงอ้อมกอดของเธอคนนั้น คนที่รู้ว่าฉันทำเพื่อใครร้อนแรมมาเนิ่นนาน คิดถึงแทบขาดใจ ป่านนี้ไม่รู้ว่าเอาลองได้ปะ ป่านนี้ไม่รู้ว่าเธอเป็นยังมาลองได้ปะออก
เอาไหม ปาน ปาน ดีสิปานนี่ไม่รู้ว่าเธอเป็น
ป่าน โอเค ป่านนี้ไม่รู้ว่าเธอเป็นอย่างไร
มันรวบ
ลองได้ก่อน
น้ำไม่อาบเหรอเนี่ย
บอใส่ไทยขอบคุณเพิ่นเพราะท่านอาบน้ำเลย
ในตอนฮุกบ้างเนี่ย
ป่านนี้
ป่านนี้ไม่รู้ว่าเธอเป็นอย่างไรเมื่ออยู่ไกลแสนไกล อันนี้ไลฟ์ที่ไหนอะเนี่ย
นี้ไม่รู้ว่าเธอเป็นอย่างไรเมื่ออยู่ไกลแสนไกลความผูกพันความห่วงใยนานเท่าไรรู้ไหมฉันยังจดจำรู้ไหมฉันยังไม่ลืมตรงนี้มันยังมืดมนยังเหน็บหนาวเงาเหลือเกิน
เงาเหลือเกิน
เงาเหลือเกินมาสั่น ไปตอนนี้วะ
ไปไหน
ฮะไปใส่
ไปไหน
ไปตอนไหน
เออไปตอนนี้ล่ะ
ไปใส่ ไปกินเขา ไป ไป ไป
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 คนประเภทนี้เรียกแบบนี้บ่หันหรอก
อ๋อเรียกว่าอะไร
ไปฟ้า ไปฟ้า ไปฟ้าขา
เดี๋ยวผมว่าไม่น่าใช่นะ อ๋อต้องเรียกแบบแมนแมนหน่อย
ไม่แมน
ไม่แมนหรอ
หนูไปเลยนี่หนูไป
หนูไป หนูไปลูก
ไป ไป
เราเรียกแบบ หวานๆสิ
ไปฟ้าขา ไปฟ้า
ต้นไผ่วะ
นั่นไง เรียกมันแมนไม่ออกมานะ ต้องเรียกแบบหวานๆไป กินข้าวตอนไหนนี่
นี่แล้วหิว
หิวข้าวไหมล่ะ
ยังไม่ได้ตัวเองเท่าไหร่ แค่นั้น
ยังก่อน
ว่าไม่รู้เรื่องอีกแล้ว
บอกเฮ้ย
เฮ้ย มันทำกีตาร์ใครวะ
ออฟลองเพลงนี้นะ ไอ เดี๋ยวดีเองตัวลองไปเพลงของกันเนมสุรพงษ์ไหม
เพลงยัง
เพลงแหลกที่มันดังเลยไหม
อ๋อ
จะช้าจะอะไรหนักหนา
เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวรอปลายก่อนนะครับเดี๋ยวปลายเขา ทาลิปอยู่
หารีบแล้วก็เปิดน้ำโค้กกินเลย
เยี่ยมน้องออฟเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยบังกล้องสิให้มันรู้อะไรสดใคร
อ๋อยังงั้น
ฝรั่งฝรั่ง เอาว่าจีจีเอาครับพวกออกนะ ว่า two three เธอจะรักฉันไว้ทำไม เป็นวันนั้นจะเป็นคนที่ฉันไป
สายมันเพี้ยนหรือเปล่า
ไปนำเขา อาจลา อู้เธอ ยังเก็บฉันไว้ทำไม เป็นเพราะเธอแต่คือไม่ทิ้งฉันไป พอกันทีนะที่รักกับความรักของเธอที่พอเป็นการ โอ้ เมื่อเธอมีประสานหน่อยเลย
และจะจงฉันไว้ทำมาคือปออะไร
บอกอะไรพอเธอพอเธอ เธอเป็นหัวซาใจ ก็จากไกลแบบมีดซีลีเมื่อเธอมีเขาแล้วจะจงฉันไว้ทำสมได้กินนะเราสตีโอ
เฮ้ยประสาท ขอบคุณนะครับขอบคุณประสาทนะครับผม
ความสัมพันธ์ที่ต่างจะลือแบบนี้จะหนีก็เฝ้านี้ แต่บอกเลยฉัน
ไม่ยอมสอน
ใช่
โอ้ย
โยโย
โย่
แม่
1 2 3 เจ็บกี่ครั้งก็ยังบ่เจออย่างเธอก็ทำตะปืนตะปือแต่ใจเจ้ากำยังอยู่ซื่อๆยังมองว่าฉันนั้นเป็นกระบือหมดรักกันแล้วก็ปล่อยมือ อย่าดองกันไว้เข้าใจบ่เฮ้
ไป
อีผ่านทางยอม
เอาคือหันหาไปเนี่ย
ว่าไงเราลอง
ไป
เอ้าเมื่อเธอมี
เธอมีเขาแล้วจะจงฉันไว้เธอมาคือปออะไร
คือเพราะอะไร
เมื่อเธอไม่หัวซาใจฉันก็ขอจากไปแบบนี
ลอง มึงต้องร้องก่อน เขาจะไม่ได้ยินเสียงไป้
สิ
เอาออฟร้อง
เมื่อเธอมี
แล้วจะจงฉันไว้ทำสมบัติให้กินนะดาวสักที
แล้ว
ไปแล้วดิ
ความสัมพันธ์ที่ตันจะลือแบบนี้จะหนีก็เฝ้าหนี
ออฟแล้วดิ
แต่บอกเลยฉัน ไม่อ่อนสอนไอ้มันถือคอยมาดิ
ไปสอบไปสอบก็ได้ก่อน
เอาละลองไลฟ์เพลงละลองไลฟ์เพลงละ
ไอ้พรุ่งนี้คุณ มาฝากเพลงหน่อยสิ
เอาไหนว่าปล่อย 25ไหนว่าปล่อย25
เอาให้เขา เอา
มันเป็นเซอร์ไพรส์
เอาเหรอ
มันเป็นเซอร์ไพรส์
จะไปได้แต้มโพดแล้ว
คืออะไรยังไง
มันเป็นเซอร์ไพรส์ที่ทำให้ทุกคนเสียอาการไงครับทุกคนยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ผมก็ไม่รู้แล้วเนี่ยว่าพี่จะปล่อยเพลงวันไหน
ช่องสิงห์เรคคอร์ดนะครับช่องสิงห์เรคคอร์ดพรุ่งนี้9
แล้วปล่อยวันไหน
โมงเช้านะครับทุกคน
ปล่อยวันไหน
อีรีบ่ดิ
ใช่ก็ต้องไปรอดูกันว่ามันเป็นอะไร
พี่จะตื่นมาแชร์ไหม
เบียร์ดิ
ใช่ผมตื่นมาตั้งแต่ตี 5พรุ่งนี้
เอาปล่อยวันไหนตกลง
ปล่อยพรุ่งนี้9 โมง
เอาแล้วไหนว่า25
เอาพรุ่งนี้จะปล่อยอะไรก็รอดูอ่ะ
โอ
อ๋อไม่รู้ว่าปล่อยอะไร
้ อ๋อจะบอกได้ว่าจะปล่อยตอนเขาจูบกัน
อ๋อ
กับใครเหรอกับออฟเหรอ
อย่าว่า
ผมจูบกันนี่
บ้าเลยจูบใคร
จูบกันไป
เหรอเอาเราดู
โอ้ แอร์ก็ฝากด้วยนะครับช่องสิงห์เรคคอร์ด9 โมงเช้าครับผม
ฝากด้วยฝากด้วย
ฝากแล้วกันย่างนี้ไป
เอ้า
โอเคครับขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับเดี๋ยวพวกเราจะไปกินข้าวแล้วบ้าจุดจะไปกินเขาไหมเอาไปเปลี่ยนชุดนอนไป
นี่แหละชุดนี่แหละ ผมมีชุดนอน
ไปเปลี่ยนสุนอน
ผมบ่มีชุดนอน
เอามึงไปบอกจังสัน
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมาเยอะอีก ผมมีชุดนอนอีกทีมีแต่ชุดอันกีฬาใส่นอน
เรียบร้อยแล้ว เอาคุณพี่ๆทุกคนนะครับผมเดี๋ยวพวกเราไปกินข้าวก่อนนะครับกลับมาส่งพี่ๆเขานอนนะครับ
กินอะไรวะ
ไป
กินยังวะ
กินอะไรล่ะ
ลองถามเลยว่านุกจะกินอะไร
ไม่เอาออฟถามดิ
เอาละไม่เอาไปถามนี่แหม
เออ
นุกจะกินอะไร
ออฟถามสิ
เอาพี่
เอาลอง
ถามเขาสิ
คุณก็ถามผมสิ
อ่ะลูกกินอะไร
กินไป
บอกแล้ว
โอ้
เอาออฟถามดิ
ไปกินอะไรเราอ่ะ
กินกันไป ไปถามสิ
ลูกกินอะไร
กินไป
เอาออฟ
กินยังก็กินดิ
ลองถ้าถาม
เอ้ยทำไมซ้อมอ่ะทานวะ เดี๋ยวถือเครื่องมืออยู่
โอเค โอเคครับเดี๋ยวพวกผมไปก่อนนะ ผมก็อยู่
ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับวันนี้วันเกิดใครก็ Happy Birthday นะครับ รวมๆไงรวมๆรวมๆนี้เนี่ย
อ๋อ โอเค
ก็สุขสันต์วันเกิดพี่ๆนะครับพี่หนิงพี่ออนพี่ก๊อฟพี่แก๊ปพี่ฟ้าพี่ใคร
เอาพี่ฟ้าก็มาด้วยเอาละ
เอาละ เอสพีกับเอสพี
ไม่ใช่
มันเป็นแผนของเขาหรือเปล่าเนี่ย
เอส
มันเป็น
ไม่เอสพีนี่พูดชื่อคนแรกขึ้นมาคือพี่
ชื่ อ
เออ
ป๋าเอา
ไม่ใช่หมายถึงชื่อทั่วไปของคนไทยพี่อะไร
เฮ้ยเรือยศ ขอบคุณครับ
นะฮะ ก็มีความสุขมากนะครับก็วันนี้ถ้าเจอเรื่องทุกข์หรืออะไรมาก็ปล่อยผ่านไปนะครับขอให้นอนหลับฝันดีแล้วก็ตื่นขึ้นมาสู้กับวันใหม่เป็นวันที่ดีนะครับ
ไปไป
สนใจผมบ้างสิเขาไปแล้ว
ไป ไป
เฮ้ย
ไปถามสิว่าอยากกินอะไร